สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็มาพบกับทุกๆท่านกับแฟนเพจของอาจารย์ลักษณ์นะคะ แล้วก็มาตอบคำถามในเรื่องของความฝันกันนะคะ ซึ่งทุกๆท่านตอนนี้อาจจะมีความฝันมีความข้องใจในเรื่องของว่าเอ๊ะเราฝันอย่างนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะว่าถ้าเราฝันเห็นเสือ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะฝันเห็นเสือกันเยอะเนาะเพราะว่าเป็นช่วงของปีขานพอดี คนที่ฝันเห็นเสือเนี่ยจะต้องดูทีท่าของเสือด้วยนะคะ ว่าเสือเขาเป็นอย่างไรอยู่เขาหมอบนิ่งนะคะ หรือเขาไล่ล่าอยู่ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าคนที่ฝันเห็นเสือเนี่ยช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องมีการวางแผนกำลังวางแผนงานอยู่นะคะ อย่าทำอะไรที่มันวู่วามหล่ะมันจะเสียหายได้นะคะ ก็จะมีการเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ หรือการไปการติดต่อกับผู้ทรงอิทธิพลต่างๆด้วยเช่นกัน แต่หากคุณฝันว่าถูกเสือเนี่ยไล่ล่าคุณเนี่ยจะมีการเดินทางเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน แล้วก็จะมีการประสานงานที่ไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นัก อันนี้ก็ต้องระมัดระวังการถูกแย่งซีนผลงานของเราด้วย แต่ถ้าคุณฝันว่าถูกเสือกัด อันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากเลย เพราะคุณจะมีการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วถ้าเกิดฝันเห็นเสือกำลังล่าเหยื่อล่าเหยื่อได้ อันนี้ถือว่าดีค่ะ มันบอกว่าคุณจะมีการลงทุนที่คุ้มค่าเหนื่อยเลยทีเดียว เออหรืออีกในหนึ่งคุณจะมีโชคเรื่องของการเสี่ยง ในเรื่องของคนที่ฝันเห็นเสือเนี่ย ถ้าจะพูดถึงตัวเลขนะคะ ก็จะมีเลขสาม เลขเจ็ด เลขสิบ เลขแปด แล้วก็เลขหกนะคะ อันนี้ก็คือตัวเลขของคนที่ฝันเห็นเสือนะคะ ได้ค่ะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็เอาในเรื่องของความฝันมาตอบให้กับแฟนเพจของอาจารย์ลักษณ์เนาะ ใครฝันอะไรนะคะ ให้คอมเมนต์มานะคะ และอาจารย์ลักษณ์ก็จะมาดูคำถามแล้วก็จะมาตอบให้ในครั้งต่อๆไปนะคะ ถ้าเกิดฝันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ อย่างน้อยลุกขึ้นมาสวดมนต์ ตอนเช้าใส่บาตรบ้างเล็กน้อยนะคะนะ ตั้งใจใส่บาตรเท่านี้ค่ะ ก็จะสามารถแก้ความฝันให้จากร้ายกลายเป็นดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาพบกันครั้งหน้าค่ะ กับการทำนายในเรื่องของความฝันนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ